สวัสดีครับ ตอนเย็นๆนะครับ วันนี้เรือโยงมาทันนิดหน่อยนะครับ เรือลำใหญ่ครับ ดึงเรือทรายหนึ่งสองสามสี่สี่โป๊ะนะครับ แต่ไม่รู้ว่าดึงไปไหนจะดึงเข้าข้างๆหรือเปล่านะครับ แต่เรือลำใหญ่จริงๆนะครับ วันนี้เลยมีโอกาสได้มาถ่าย เรือพี่เขาดึงไปไว้ข้างๆนะครับ สุดยอดเลยฮะ เลยดึงไปไว้ข้างๆนะครับ เดินไปได้ไหมครับ ขออนุญาตไปถ่ายเรือแป๊บนึง ครับผม
ไปเลยตลอดเลย
ครับ ขอบคุณครับ
ไปชายน้ำสบายกว่านะ
ครับคุณยาย ครับ ผม อ่า นะครับ พี่ๆนะครับ นี่ครับ เรือลำใหญ่อยู่นะครับผม ไม่แน่ใจว่าพี่เขาจะมาจัดขบวนหรือดึงไปไหนนะครับ หรือเอาเข้าข้างๆนะครับ แต่เสียงนี่คือขึมมากเลย แล้วใจจัดนะครับ ลมเย็นๆนะครับ ลากมาไว้ก่อน ลากมาไว้ก่อนหรือว่า จะดึงยาวไปเลยยังไม่แน่นะครับ โอ้โหลำใหญ่ครับ แสงพระอาทิตย์ใกล้จะห้าโมงแล้วนะตอนนี้ แต่พี่เขาดึงสุดยอดมากครับผม จะดึงจอดเหรอ หรือดึงตามน้ำก็ไม่แน่ใจนะครับ อ๋อ หรือเขาดึงแบบนี้กลัวหางจะเบ้ เพราะเราไม่มีโต่งท้าย หรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจ สวัสดีครับ มาถ่ายเรือหน่อยครับผม ครับผม ครับ สงสัยเป็นเทคนิคของพี่เขาครับ ดึงเบ้ไปหน่อยหนึ่งเพื่อว่ากันหางสะบัด แล้วก็ดึงไปต่อครับ เพราะ สี่โป๊ะก็คือสี่ลำเรือทรายครับ แต่เรือใหญ่ลำเดียวแต่ไม่ ไม่ได้มีตรงท้ายไว้นะครับ น่าจะเป็นเทคนิคของพี่เรือในท้ายเรือดำนะ ลำหน้านะครับที่ดึง บังเอิญมาพอดีครับ ก็เลยมาถ่ายไว้ทัน ครับผม โชคดีครับพี่ๆ